ทุกคนวันนี้นะคะ กู้ก็คือจะมาเล่าให้ฟังว่ากู้มีต้นไม้กี่ต้น แล้วก็กู้ชอบต้นอะไรบ้าง แล้วก็ไปซื้อยังไงให้ได้ต้นที่ดีแล้วก็ถูก แล้วก็ไปหาซื้อได้ที่ไหน เดินที่ไหน ไปยังไง แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดกันค่ะ แต่ว่าตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะพูดกันก่อนว่า โดยต้นหลักๆแล้วที่กู้ซื้อเนี่ยก็คือกู้จะชอบซื้อต้นไทรใบสักแล้วก็ยางอินเดียก็คือสองต้นนี้จะเป็นต้นที่ชอบมาก เพราะว่ามันฮิตแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามันฟอกอากาศกันก็เลยแบบชอบแล้วก็ซื้อส่วนซื้อที่ไหนก็คือกู้อ่ะคือช่วงตอนที่มันเป็นโควิดใช่ไหมแล้วก็เห็นเขาแชร์กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่จตุจักรแต่ว่าตรงบ้านกู้จะอยู่ใกล้ตลาดไทยกู้เคยลองมาดูที่ตลาดไทยแล้วแต่ว่าที่ตลาดไทยมันค่อนข้างจะยังไงดีอะเหมือนว่าตัวเลือกมันจะน้อยกว่าที่จตุจักรแต่ว่าก็คือต้นไม้เขาสวยนะแต่ว่าก็ราคาสูงนิดนึงสูงกว่าจตุจักรแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปที่จตุจักรเนี่ยจตุจักรก็จะมีวันพุธวันพฤหัสแต่ว่าเราก็ต้องเลือกเยอะนิดนึงเพราะว่าบางร้านก็สวยแล้วก็ราคาแพงแต่ว่าบางร้านก็จะสวยราคาถูกหรือว่าบางร้านก็จะแพงแต่ว่าไม่สวยแล้วก็ต้องเดินเลือกหลายๆรอบแต่ส่วนใหญ่ที่กู้ได้มาก็คือต้นหนึ่งก็คือจะไม่ค่อยเกินสามร้อยก็คือส่วนใหญ่กู้จะดูเลยว่ากู้จะเดินไปดูเรื่อยๆว่าแบบว่าร้านไหนดีร้านไหนสวยจะเดินวนก่อนถ้าวนแล้วถูกใจก็คือจะซื้อปุ๊บซื้อปุ๊บแล้วก็จะฝากคนขายไว้ก่อนแล้วก็ไปเดินต่อแล้วค่อยมาเอาตอนก่อนวนจะกลับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเลยก็คือไปเดินดูเองอะสวยที่สุดโอเคที่สุดแล้วส่วนตอนนี้ต้นที่กู้มีอยู่ก็คือจะมีต้นที่ทุกคนกำลังฮิตกันเลยนั่นก็คือต้นไทรใบสักยางอินเดียยางยางอินเดียกู้จะมีสองต้นกู้จะมีเป็นตัวใบด่างแล้วก็มีเป็นตัวใบดำแล้วก็จะมีเป็นไทรใบสักไทรใบสักกู้จะมีแคะหนึ่งแล้วก็มีเป็นธรรมดาเป็นต้นใหญ่เลยส่วนอันเนี้ยก็คือต้นอะไรไม่รู้เพื่อนซื้อมาให้ตอนวันเกิดเพื่อนบอกว่าจะหาภาระมาให้ก็คือน้องก็โตขึ้นเยอะนะเพราะว่าใส่ใจตอนนี้ก็จะแบบสูงขึ้นจริงๆจริงๆเวลานี้มันต้องเป็นเวลาที่น้องไปตากแดดแต่ว่าเราเอามาถ่ายคลิปไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากู้มีต้นอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวกู้จะเล่าให้ฟังว่าดูแลยังไงแล้วก็ต้นไหนได้มายังไงจากที่ไหนให้น้องต้นแรกเลยนะคะก็คืออันนี้จะเป็นต้นแรกกู้ตั้งชื่อน้องว่าน้องเลเวอร์เพราะว่าเออไปซื้อกับคนคุยเก่าเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัวยางอินเดียดำนะคะก็คือว่าน้องจะมีแบบสีเข้มส่วนต้นที่สองของกู้ก็คือจะเป็นต้นนี้ตอนนี้จะเป็นไทรใบสักแต่ว่าจะเป็นตัวใบแคะตอนกู้ได้มาก็คือประมาณสี่เดือนแล้วทุกต้นเลยช่วงหลังๆเปิดเทอมไม่ค่อยได้ตามก็คือเนี่ยน้องจะโตขึ้นน้องโตขึ้นมาเหมือนประมาณสี่ใบนะที่น้องแตกออกมาอันเนี้ยโตมาตอนแรกมีประมาณเจ็ดใบเจ็ดใบหรือหกเนี่ยแหละแล้วทีนี้น้องก็ร่วงไปใบหนึ่งพอร่วงปุ๊บแล้วน้องก็ขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นประมาณแปดเก้าใบ ส่วนอันนี้ก็คือได้มาพร้อมกับ ไทรใบสักแคะอันนี้เป็นน้องยางอินเดียด่าง อันนี้เป็นน้องตอนที่ได้มาก็คือน้องจะตัวเล็กมากเลย น้องก็คือร้อยห้าสิบบาทนะอันเนี้ย กระถางก็ประมาณสี่สิบบาท ส่วนอันเนี้ยได้มาประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าสิบจริงๆตอนมาน้องแข็งแรงนะ แต่มาอยู่กับเราปุ๊บ น้องเหี่ยวเลย ส่วนกระถางเนี่ยก็ หกสิบบาท แล้วก็มาพร้อมขาตั้ง แต่ว่าซื้อพร้อมกันนะ แต่ว่าคนละร้านกัน ส่วนอันเนี้ยเป็นน้อง ไทรใบสัก อันนี้ก็คือไปต่อเขามา เป็นตอนนั้นมันมีตลาด market ต้นไม้ที่ตรงห้างเดอะมาร์เก็ตแบงคอกตรงราชประสงค์ก็คือ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองพัน บาท ก็คือตอนนั้นแบกมาจากนู่นกลับมาบ้านที่รังสิตเลย แบกมาไกลมาก ตอนแรกน้องก็เหมือนจะงี่เง่านะแบบไม่ยอมโตแต่พอสักพักน้องก็แตกออกมา แตกเร็วนะ แล้วตรงนี้มันก็จะเริ่มแบบลอกเร็วมาก แต่ว่าความชอบจริงๆอ่ะ มันมาจากโพสต์คนหนึ่งที่ในเฟซก็คือเป็นต้นนี้เลย ไอ้ต้นเนี้ย กวักมรกต จริงๆเนี่ย ผ่านไป สี่ห้า เดือนนะ น้องเพิ่งจะขึ้น นานมาก เพิ่งขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง แบบนานมาก แต่ว่าตอนนี้น้องขึ้นแล้ว เขามีความเชื่อกันนี่ว่าถ้าสมมติว่าน้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของจะมีโชคใช่ไหม ส่วนเรื่องการดูแลนะคะ กู้ก็ไม่มีอะไรมากเลย กู้ก็แค่จะคอยเพิ่มดิน ถ้าสมมติว่าดินมันเริ่มยุบแล้วก็จะค่อยๆใส่ปุ๋ย แต่ว่า กู้อ่ะ อยากใช้เป็นพวกกากกาแฟมากกว่า เพราะว่ากากกากกาแฟอ่ะ มันจะมีอารมณ์แบบว่า ทำให้น้องอ่ะโตไวกว่า แล้วก็จะไม่มีสารเคมีด้วย ง่ายๆเลย